สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอหนังนะครับ และนี่คือ รีแอ็คชั่น ตัวอย่างหนัง No Time to Die ตัวอย่างสองครับผม ก็ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาและก็ไม่น่าจะเลื่อนไปอีกแล้วนะครับสำหรับพยัคฆ์ร้ายฝ่าเวลามรณะนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็ยังเป็นกังวลอยู่นะครับว่าเขาจะเลื่อนไปปีหน้าไหม เขาจะหลบหนีโควิดหรือเปล่านะครับ แต่ปล่อยตัวอย่างสองออกมาโปรโมทแบบนี้คงไม่น่าจะเลื่อนแล้วนะกำหนดเนี่ยจะฉายบ้านเรา สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ อีกประมาณ สอง เดือนนะครับ รอคอยเลย ศูนย์ศูนย์เจ็ด ภาคสุดท้ายของ แดเนียล เคร็ก นะฮะ อ่ะ ตัวอย่างเป็นยังไงไปดูเลยดีกว่าครับ แล้วก็มาพูดคุยเมาท์มอยว่ามีอะไรในตัวอย่างนี้บ้างนะ แบบสไตล์ขำๆมั่วๆซุยๆ สไตล์ช่องผมเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม
James Bond.
เจมส์บอนด์
License to kill. History of violence. I could be speaking to my own reflection. The world is arming faster than we can respond.
ตัวร้ายใหม่ใส่ หน้ากาก
Where's double oh seven?
น่ากลัวว่ะ
What is it? You don't know what this is. She still loves you. Did you know that? When her secret finds its way out, it'll be the death of you.
หูยความลับปริศนาอันมืดมนดำของ
We both eradicate people to make the world a better place.
แฟนบอล
I just want to be a little tidier.
อือหือ โอ้ ตัวโกงไม่มีเสน่ห์แล้วว่ะภาคนี้
Come on, Bond. Where the hell are you?
He's going to kill millions.
If we don't do this, there will be nothing left to save.
เชี่ย
When you're ready.
You're late.
เอ้ยคู่หูใหม่ สาวบอล เรียบร้อย ไม่ต้องคิดเลยว่ามีอะไรเรียบร้อย โอ้โห
You ever flown one of these things before? No.
จัดเต็มว่ะภาคสุดท้ายอ่ะจัดเต็ม เฮ้ยทำไมตัวอย่างมันสั้นจังวะเห็นตัวอย่างของฝรั่งมันทำไมเหมือนนานน่ะหรืออันนี้น่าจะเป็นตัวอย่าง international นะตัวอย่างฉายทั่วโลกแต่เป็นตัวอีกตัวอย่างนึงผมรู้สึกว่าผมเห็นประมาณสองนาทีกว่านะเฮ้ยจริงๆด้วยว่ะ ตัวอย่างของทาง Official James Bond ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยสองนาทีครึ่งนะแต่ของ ตัวอย่างที่เราได้ดูซับไทยเนี่ยแม่งตัวอย่างมันหายเป็นนาทีนึงแสดงว่าตัวอย่างของอินเตอร์เนี่ยแม่งให้เราดูฉากน้อยมากๆเลยอืมแล้วไปดูตัวอย่างเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันมีฉากอะไรหลายๆอย่างที่ ดูเหมือนเนี่ยน่าสนใจกว่าในตัวอย่างที่เราได้ดูในซับไทยนี้อีกด้วยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะเขาไม่เอาตัวอย่างนั้นน่ะ ของ Official จาก เจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่ใน YouTube อ่ะมาแปลเป็นภาษาไทยโอ้โหเสียดายครับได้เห็นทั้งฉากเจมส์บอนด์โดนไล่ล่าบนสะพานและไปแกโหนสายไฟ ได้เห็นแบบแกลุยฉากแอคชั่นเยอะมากอ่ะ ผมบอกเลยว่า No Time to Die Trailer สอง แบบ Official สอง นาทีครึ่งเนี่ย ฉากแอคชั่นแม่งโคตรเยอะครับ ตัวอย่างที่เราได้ดูในซับไทยเนี่ย ตัวอย่างสองเนี่ยแม่งแทบจะคล้ายตัวอย่างแรกเลยที่เราได้เคยดูไปแล้วนะครับ อืม ถ้าใครอยากดูฉากเยอะๆก็ไปดูกันได้นะครับสำหรับ No Time to Die Trailer สอง เต็มๆใน Official ของเขาครับผม จบไปแล้วนะสำหรับ Reaction เจมส์บอนด์ตัวอย่างสองนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวอย่างสองปล่อยของออกมาซะแบบอยากดูวันนี้เลยนะครับเนี่ยแม่งอีกสองเดือนเองเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ในปีนี้ที่ผมอยากดูที่สุดละเพราะหนังมันเลื่อนไปหมดแล้วนี่น่าจะเป็นหนังฟอร์มใหญ่ที่สมการรอคอยแน่นอนครับ ความรู้สึกหลังจากที่ดูตัวอย่างนี้เป็นยังไงบ้างนะสำหรับผมนะโหชอบมากเลยนะครับที่ผมหวังมากที่สุดสำหรับภาคสุดท้ายของ แดเนียล เคร็ก เนี่ยคืออะไรรู้ไหมมันคือฉากแอคชั่นครับ แดเนียล เคร็ก เนี่ยผมชอบมากที่สุดเลยนะเจมส์บอนด์เนี่ยในบรรดาที่ดูมาเนี่ยผมชอบแค่ Casino Royale แบบให้สิบเลยแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยรู้สึกว่ากราฟของเขาจะตกลงมาเรื่อยๆด้วยความที่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ของเคล็กเนี่ยจะไปเน้นในทางดราม่าซะเยอะมากเลยนะครับแม้จะมีความซับซ้อนแม้จะ มีความที่แบบว่าเป็นหนังสายลับที่ดูแล้ว ยากก็ตามนะแต่ใน No Time to Die เนี่ยโอ้โหดูแล้วเนี่ยหน้าหนังเนี่ยมันเป็นหนังฟอร์มใหญ่ที่แบบว่าเฮ้ยเอาจริงแล้วเว้ยเฮ้ยนี่เป็นภาคส่งท้ายแดเนียล เคร็กแล้วที่น่าจะมีเรื่องราวปูมปมเข้มข้น ยังไม่พอนะฉากแอคชั่นเนี่ยเราเห็นหลายฉากมากเลยเกินสิบฉากได้เลยนี่แหละครับที่ผมว่าเนี่ย No Time to Die น่าจะส่งแดเนียล เคร็กได้สวยนะสำหรับผมแล้วนะชอบชิบหายเลยนะดูจากตัวอย่างนี้แล้วแล้วจากที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยผมว่าในภาคนี้เสน่ห์คือการได้ตัวร้ายอย่างรามี่มาเรคครับนักแสดงที่ได้รับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมเมื่อปี สองพันสิบเก้า จาก Bohemian Rhapsody มาเป็นตัวร้ายในเรื่องนี้นี่แหละครับคือเจ้าซาฟินนี่แหละ ผมว่าน่าจะทำให้การดูหนังเจมส์บอนด์เนี่ยมันรู้สึกว่าขนลุกขนพองได้นะครับกับการแสดงของเขานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ของเขาอย่างดีเลยว่าไอการแสดงของเขาในหนังเรื่องอื่นๆเนี่ยจะเป็นยังไงฮะอ่าการแสดงเฟรดดี้เมอร์คิวรีเนี่ยเขาแสดงดีมากๆแต่มาเป็นนักแสดงอื่นเขาจะก้าวผ่าน บทตรงนั้นได้ไหมเนี่ยโอ้โหตรงนี้น่าลุ้นครับส่วนแดเนียล เครกเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยในบทของเจมส์บอนด์เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเขาจะหนุ่มขึ้นนะเออในภาคนี้นะครับผมเนี่ยจะบ่นมาตลอดเลยว่าภาคสามภาคสี่เนี่ยดูเหมือนเขาจะแก่ลงเยอะแต่มาภาคนี้เหมือนเขาหนุ่มขึ้นนะเท่าที่สังเกตเนี่ยเออแปลกๆเหมือนกันนะเขาคงไปดูแลร่างกายตัวเองดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเนี่ยส่วนนักแสดงคนอื่นๆเนี่ยโอ้โหมีนี่ครับอนาเดออามาสสาวบอนด์คนใหม่ครับมาแสดงร่วมด้วยช่วยกันครับมาแสดงร่วมนะครับเคยแสดงในในเอาจริงๆนะในบทของมาธาไงถ้ายังจำกันได้นะครับแล้วก็ได้เจอกับแดเนียล เครกมาก่อนแล้วนะครับนางจะมาแสดงเป็นคู่หูหรือเปล่านะเท่าที่เห็นในตัวอย่าง น่าสนใจตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยสวยชิบหายเลยนะฮะนางเหมือนเป็นสาวบอนด์คนที่สองเลยอะนอกจากลีอาแซดูแล้วก็มีนี่แหละครับอานาเดออามัสมาแสดงในบทของพาโลมาความน่าสนใจในตัวบทเนื้อเรื่องของภาคนี้นะครับเท่าที่อ่านมาเนี่ยโอ้โหเรื่องราวนี่ยังเดาอะไรไม่ค่อยได้นะเข้มข้นมากเลยหลายตัวอย่างเนี่ยเขาพยายามจะให้เราเห็นความสัมพันธ์ของ เมเดลีนสวอนกับเจมส์บอนด์ว่ายังมีอะไรที่ปกปิดเจมส์บอนด์อยู่ตรงนั้นคืออะไรเมเดลีนสวอนเนี่ยท่าทางเหมือนจะรู้จักกับตัวโกงใน ภาคนี้ด้วยนะ อย่าบอกนะว่าเป็นพี่น้องกันหรืออะไรยังไงพีคเลยนะเว้ยนะเออแล้วตัวโกงเนี่ยจะต้องการทำอะไรอันตรายขนาดไหนน่าจะระดับสเกลใหญ่แน่นอนครับดูจากตัวอย่างแล้วเนี่ยโหยต้องติดตามตรงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็คนที่กุมความลับอยู่ก็เป็นตัวโกงเก่าอย่างโบรเฟลคริสตอฟวอลด้วยนะครับที่เขาเหมือนรู้อะไรอะแต่ไม่ยอมบอกอ่าถ้าถามว่ากี่คะแนนนะตัวอย่างนี้ผมให้ห้าเลยอยากดูมาก เอ้ย ต้องบอกว่าโดยรวมแล้วกันเพราะว่าตัวอย่างแม่งเอามาสองจากสองอย่างนะ Official กับของ International ของเราเนี่ยเป็น International แต่ไอ้สองนาทีเนี่ยแม่งน่าจะเอาตัวนี้มามาให้ดูนะพีคมากแต่เอาโดยรวมแล้วกันให้ห้าเลยอยากดูจัดเลยนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะให้กันกี่คะแนนลองเสริมคอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้นะ ผมอาจจะไม่ได้เดาเรื่องราวอะไรมากมายนะเอาแบบความรู้สึกหลังจากดูตัวอย่างแล้วกันรีวิวตัวอย่างนะก่อนจะลาจากกันไปขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่โดเนทมาเป็นกำลังใจก่อนนะครับคุณชัยพัฒน์ปทุมธานะครับห้าสิบบาทครับผมว้าวคุณสิริจันทร์นะครับสามสิบบาทครับคุณวิชยะสุวรรณปุระสี่สิบเก้าบาทเลยครับผมขอบคุณด้วยนะครับทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามาเพื่อนๆสามารถสนับสนุนได้นะครับรายละเอียดมีใต้คลิปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับรีแอคชั่นหนังเรื่องใหม่นะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ หูเดือด